ก็คือฆ่าปอบกาไวไปซะ
เกศสุวรรณจะว่ายังไงนะ กาไวเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง กาไวมีเสน่ห์มนต์ดำที่ทำให้เสด็จพี่เกศมงกุฎได้ลุ่มหลงเหรอ
ใช่แล้วหนทางเดียว ที่จะช่วยเกศมงกุฎได้ พวกเราทั้งหมดทุกๆคน จะต้องไปยับยั้งเรื่องนี้ หาทางกำจัดกาไวให้ได้ไม่อย่างนั้น จะต้องทุกข์ทนทรมานมากกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่า
เกศสุวรรณหากแม้น ความเป็นจริงทุกอย่างที่ท่านเล่ามาบอกเรามันเป็นความจริงทุกสิ่งอย่างเราเองก็อยากจะรู้เช่นเดียวกันว่ากาไวเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้จริงหรือเปล่าเอางี้งั้นเราจะได้อยู่ช้ากันเลยเรารีบไปกันดีกว่า
ถ้างั้นตามเรามาเราจะนำทาง
ไปลูก
จะดูแลความปลอดภัยทุกคนเอง
แก้วฟ้าแก้วขวัญ
ไปกันเถอะเพคะ
หลานระวังตัวให้ดีด้วยนะ
ทุกๆวันนี้ เราเองกษัตริย์ ปกครองพื้นแผ่นดินแห่งนี้ ตั้งแต่ราชโอรสกลับมา เราเองแปลกใจซะเหลือเกิน ว่าภายในเมืองหลวงของเราเนี่ย มันเกิดเรื่องราวอะไรกัน วันนี้เหล่าบรรดาทหารก็ไม่มีใครขึ้นเฝ้า ไม่รู้ว่าไปไหนกันหมด
อ้าว
หน้าท้องพระโรงหลวงไม่มีใครขึ้นเฝ้านอกจากทหารเอกของเรา
พระองค์
เอ้า
พระองค์
ว่ายังไง
แย่แล้วพระเจ้าค่ะ
อะไรแย่แล้ว
อันเพชรคลังรูปอารมณ์สดายคืน
อะไรของเอง
บ้านเมืองของเราวุ่นวายแล้วพระเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องวุ่นวาย
หมูเห็ดเป็ดไก่ตายกันระเนระนาดเลยพระเจ้าค่ะ
ทำไม มันเกิดขึ้นได้ยังไง
มันมีผีพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อน พวกแกทุกคน มากราบทูลฉันเช่นนี้
พะยะค่ะ
ล้อเล่นกับฉัน
ขนาดแต่ตับไตไส้พุงกล้าวกระหม่อมรู้สึกว่าไม่ค่อยเหลือแล้วพะยะค่ะ
มึงพูดเล่นใช่ไหม
พูดเรื่องจริงพะยะค่ะ
ถ้าโกหก
ขนาดตับยังรู้สึกว่าจะแข็งแล้วพะยะค่ะ
มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง พูดความจริงมาเดี๋ยวนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะขนาดเมื่อวานก่อนหม่อมฉัน ไปนอนอยู่ในป่า ยังมีผีปอบพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงเหรอ
เป็นความจริง
แกฝันหรือเปล่า
ไม่ฝันพระเจ้าค่ะเห็นกันทั้งสามคนเลยพระเจ้าค่ะ
สามคนเลยพี่ครับ
พวกแกเห็นกันทั้งสามคน แต่เอ๊ะทำไมเราไม่รู้เรื่องนี้ ถ้าแกพูดความจริงแล้วก็แต่วันนี้ทำไมราชโอรสของเราหายไปไหนพวกแกเห็นกันหรือไม่
พระองค์จะรู้ได้ยังไงพระองค์ไม่ได้ฟันด้วยเพียค่ะ
เราก็ไม่รู้เราอยากจะรู้ความจริงไง
ไม่ค่อยสบายเหรอ
ถ้าพวกแกโกหกนะ ตายสถานเดียว
นี่กล่าวกระหม่อมพูดเรื่องจริงถ้าไม่เชื่อถามกล่าวกระหม่อมเลยเพียค่ะ
ไม่โกหกพระเจ้าค่ะ
ยืนยันใช่ไหม
ยืนยันนอนยันตะแคงยันก็เรื่องจริงพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะ
ถ้าไม่เชื่อถามอากา
จริงพี่ครับพระองค์
เรื่องนี้เราจะรับฟังแต่เราขอปรึกษากับราชโอรสของเราก่อน
พระเจ้าค่ะพระองค์
เสร็จพ่อพระเจ้าค่ะ
เอ้า
รถมาห้อย
มาแล้วเหรอลูกพ่อ
ถอยราชโอรสมาห้อย
เกศมงกุฎ มานั่งข้างๆเสด็จพ่อ
เสร็จพ่อ
ตอนนี้เนี่ยภายในเมืองหลวงของเราเกิดเรื่องวุ่นวาย เราบรรดาทหารขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ มากราบทูลเสด็จพ่อว่า ภายในเมืองหลวงของเราเนี่ย เกิดอาเพศเกิดขึ้น นั่นก็คือมีผีปอบอยู่ภายในเมืองหลวงของเรา
เสด็จพ่อ เป็นเรื่องเหลวไหลโกหกทั้งเพใช่ไหมเสด็จพ่อไปเชื่ออะไรพวกนี้นี่ฮะ ทำไม
เกศมงกุฎ
มือถือพระได้อันนู้
ทำไมทำท่าทางเช่นนั้น
หม่อมฉันไม่เชื่อพี่เจ้าค่ะว่าเรื่องนี้มันจะมีจริง
เอาเถอะ เสด็จพ่อก็ไม่อยากจะเชื่อ ว่าภายในเมืองหลวงของเสด็จพ่อนั้นน่ะ จะมีผีสางนางไม้ นั่นก็คือผีปอบดังบรรดาทหารทั้งสามคนนี้พูดออกมา
จะแน่ใจเหรอ
ในเมื่อทุกคน
แน่ใจพระเจ้าค่ะเห็นพร้อมกันทั้งสามคนเลยโดนไล่มาจนหัวฟูหมดเลยพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะ ในเมื่อทุกคนอยากจะรู้ความจริงแล้วล่ะก็ ไปกับฉัน ไปตามหาปอบไปจับปอบกัน
ฮะ
ไอ้เต้าระเงียนเต้านี่
พระองค์
ทำไม
จับปอบนะพระองค์ไม่ใช่จับกระปอมนะจะจับง่ายๆ
ก็อยากจะรู้ความจริง ไม่ใช่เหรอ
แล้วถ้าปอบมันขึ้นทางด่วนล่ะพี่ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
กาไว
เพคะเสด็จพี่
เจ้าไม่สบายเหรอ
หม่อมฉันไม่ค่อยสบายเพคะเสด็จพี่
เรื่องนี้ เจ้าคิดเห็นเช่นไรกาไวมันมีจริงหรือเปล่า พี่เอกก็ไม่อยากจะเชื่อเลย
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันว่าเรื่องนี้มีอยู่จริงนะเพคะเสด็จพี่แต่หม่อมฉันสงสัยอยู่คนหนึ่งเพคะเสด็จพี่ เสด็จพี่รู้ไหมเพคะว่าคือใคร
ในเมืองที่นี่เหรอ
เพคะเสด็จพี่อยู่ในเมืองของเรานี่แหละเพคะ
ใครอ่ะพี่ไม่รู้เลยว่าใคร
ก็คือแก้วมณีไงเพคะเสด็จพี่
แก้วมณีเป็นใคร
เขาเก็บตัวเงียบๆไม่ค่อย
ช้าก่อน กาไว เหตุผลกลใด เจ้าถึงสงสัย แก้วมณี นั่นก็คือคนรักของลูกของเราอีกคนหนึ่ง ถ้าเจ้าพูดเช่นนี้ มีความผิดถ้าไม่เป็นความจริง
เสด็จพ่อเพคะฟังหม่อมฉันก่อนเพคะ
ว่ามา
ก็แก้วมณีน่ะสิเพคะเสด็จพ่อ เก็บเนื้อเก็บตัวเงียบอยู่แต่ภายในห้องไม่พบปะประชาชน แม้แต่คนเดียว พวกผีปอบมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพคะมันไม่ค่อยสบตาไม่ค่อยพบปะใครมันชอบอยู่คนเดียวเพคะ
เจ้าคิดเช่นนั้นเหรอ
เพคะเสด็จพ่อ
เกศมงกุฎ
เสร็จพ่อ
เจ้าอยากจะรู้ความจริงไหม เอาเถอะ พ่อเองก็รู้ว่าทุกคนในที่นี้ อยากจะรู้ความจริง
พระเจ้าค่ะพระองค์
ว่าภายในเมืองหลวงของเราเนี่ย ใครกันแน่
น้อย
ที่เป็นปอบตัวจริง
พระเจ้าค่ะ
ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วก็ตามฉันมาฉันอยากจะรู้เหมือนกันไป
เจ้า
เกศมงกุฎ
พระเจ้าค่ะพระองค์
ตามพ่อไปเดี๋ยวนี้
อะไรกันเนี่ย
รู้เหมือนกันใครเป็นผีปอบจริงๆ
อันจะจังเด้งในชีวิตเต้ามอง
ไปหุ้มบนละโลก
กาไว
หยุดก่อนเกศมงกุฎ
เสด็จพี่
กาไวจ๋า นี่ใครกันเนี่ยมาขวางหน้าพี่ไว้เนี่ยฮะ
ก็นั่นสิเพคะเสด็จพี่กาไวก็ไม่รู้ว่าพวกเนี้ยเขามาจากไหนกันพวกขี้เหร่ขี้เหร่เพคะเสด็จพี่
นั่นน่ะสิดูไม่ได้สักคนเลย
เกศมงกุฎลูกพ่อ
เสด็จพ่อ
บุคคลที่อยู่ภายหน้าของเจ้า เขาเป็นใครกัน
ก็หม่อมฉันไม่ทราบได้พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เราแปลกใจจริงๆว่าทำไมเพื่อนถึงจำเราไม่ได้ ได้ฟังคำจากคนอื่นเขาบอกมา เพิ่งจะรู้ความจริงในวันนี้ บัดนี้จะเปลี่ยนเป็นคนละคน เราเป็นเพื่อนรักกันเป็นสหายร่ำเรียนมาด้วยกันแต่เล็กจนโตแต่เจ้าจำเราไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
เจ้าเอ่ยปากว่าจะเป็นเพื่อนข้า แต่ข้าไม่เคยรู้จักเจ้ามาก่อนเลย
ข้าเกศสุวรรณเป็นเพื่อนเจ้าไง
เกศสุวรรณกาไวจ๋า
รู้จักไหมเพคะเสด็จพี่
เสด็จพี่ไม่รู้จักกาไวรู้จักงั้นเหรอ
ไม่รู้จักเลยเพคะ
คงไม่รู้จักคนอื่นคงจำคนอื่นไม่ได้ คงจำได้แต่คนเดียวคนที่อยู่เคียงข้างเจ้าใช่หรือไม่
หม่อมแม่กาไว
สวยไหมเพคะ
กาไวบอกไม่เคยรู้จักเจ้า ในเมื่อกาไวไม่รู้แล้วข้าจะรู้จักเจ้าได้ยังไง
ถูกต้องเพคะเสด็จพี่
ลองมองดูให้ดีตั้งสติให้ดี ว่าเจ้าจำใครในที่นี้ได้บ้าง เพราะนี่ไม่ใช่อื่นไกลที่ไหน ล้วนแล้วแต่เป็นเครือญาติ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
นั่นคือเมียของเจ้าเด็กทั้งสองก็เป็นลูกของเจ้าเช่นเดียวกัน
เสด็จพี่เกศมงกุฎ
ข้าไม่รู้จัก
พระองค์ทรงจำเก้าหม่อมฉันไม่ได้จริงๆหรือเพคะ เก้าหม่อมฉัน แก้วมณี เมียของเสด็จพี่ยังไง
หุบปากของเจ้านี้เนี่ย
พระองค์ทรงได้โปรด
ภรรยาของวกุฎ เจ้ามาเอ่ยปากไพร่ๆเช่นนี้ได้ยังไง รู้หรือเปล่า ว่าทำให้หม่อมแม่กาไวของข้าเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจเพียงใด
อีผู้หญิงหน้านี่มันเป็นใครเพคะเสด็จพี่
เสร็จพี่ไม่รู้กาไวเสร็จพ่อ
เกศมงกุฎ ฟังเสด็จพ่อก่อน แต่เสด็จพ่อจำได้ว่า ผู้หญิงที่อยู่ตรงนั้น คือเมียของเจ้า ทำไมเจ้าถึงจำไม่ได้
เหตุผลที่เก็บกดจำไม่ได้ เพราะว่าโดนพลังงานชั่วร้ายครอบงำอยู่ โดนคาถามนต์ดำที่กาไวทำใส่ต่างหาก
ไม่จริง
เป็นความจริงเหรอเนี่ย
เสด็จพี่ เสด็จพี่
ไม่จริง มันไม่เป็นความจริง
ใช่
เจ้ากำลังหลงผิดกันทั้งคู่
ข้ารักกาไวด้วยใจ
ใช่
เจ้าเอาอะไรมาพูด
เจ้ากำลังหลงผิดแต่คนที่หลงผิดยิ่งกว่าก็คือกาไวรู้หรือไม่ว่าตอนนี้ สิ่งชั่วร้ายที่เจ้าจะทำ มันย้อนกลับเข้าตัวเจ้าเอง
ฉันไม่ผิด
ไม่ได้สังเกตตัวเองบ้างหรือไง ในที่นี้ ทุกคนล้วนแล้วแต่เห็นกันหมดว่าสภาพเมียเจ้าเป็นยังไง
ทำไม
เป็นยังไง
กาไวมีค่าเป็นไง
ดูสิสวยไหม
สวยจ้ากาไวจ้า
สวยไหมเอาหอมแก้มหอมแก้ม
ก็จะบอกให้รู้ ว่าตอนนี้กาไวไม่ใช่กาไวคนเดิมแล้ว แต่ว่าถูกพลังงานชั่วร้ายสิงสู่จิตใจทั้งร่างกาย ทำให้กาไวกลายเป็นปอบไปแล้ว
ฮะ
จะพูดเช่นนี้ได้ยังไง ถอนปากของเจ้าอย่างนี้ไม่งั้น ข้าจะสังหารกุดหัวเจ้า
จัดการเลยพระเสด็จพี่
เกตมงกุฎ เสด็จพ่อก็แปลกใจมานานแล้ว ทุกวันนี้นะ ร่างกายของเจ้า ทำไม ไม่เหมือนเดิม เหมือนตอนกลับมาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อมาครั้งนั้น แต่นี่อะไร ทำไมเมียของเจ้าคนนี้ ถึงปิดหน้าปิดตาพ่อเองก็ผิดสังเกตมานานเช่นกัน
เจ้าจะเชื่อหรือไม่ ว่ากาไว้เป็นปอบ
เจ้ามีความสามารถ ที่จะทำการสิ่งใดให้ข้าได้เชื่อได้ พูดเช่นนี้ พล่อยๆ ไม่มีหลักฐานอะไรข้าจะเชื่อได้ยังไง
บัดนี้ตาของเจ้ามันมืดมัวจนมองอะไรไม่เห็นอีกแล้ว มีทางเดียว ที่จะแก้คำสาปคาถามนต์ดำในครั้งนี้ ก็คือต้องปิดชีวิตกาไวซะ
เสด็จพี่ช่วยหม่อมด้วย
ไม่นะ ไม่
เสด็จพี่
เกตมงกุฎ
ไม่ ใครจะมาฆ่ากาไว้ไม่น่ะ
เสด็จพี่
เสด็จพ่อ ฟังความเจ้าหนุ่มคนนี้แล้วก็ ช่างมีหลักการมีเหตุผลยิ่งนัก เสด็จพ่อก็อยากรู้ความจริง ว่าเมียของเจ้ากาไวนั้นน่ะ เป็นปอบจริงหรือเปล่า
ไม่
เป็นความจริงอย่างแน่นอน
จริง เสด็จพี่
เวทมนต์คาถาทั้งหมดที่กาไว้ได้ทำใส่เกศมงกุฎตอนนี้หน้ามืดตามัวจนมองไม่เห็นอะไรอีกแล้ว ทุกคนตาสว่างมองเห็นหมดแล้ว
เอาล่ะ ทหารทุกคนในที่นี้ฟังเรา เราเองกษัตริย์เกตทิพย์ อยากให้ทหารทุกคนจับกาไว้เดี๋ยวนี้
เสด็จพี่เสด็จพี่ช่วยหม่อมฉันด้วย
อย่านะ
ล้อมไว้จับตัว
ล้อมไว้
ห้ามใครเข้ามา
เสด็จพี่ช่วยหม่อมฉันด้วย
ทุกคนล้อมไว้
ถอยไปเกศมงกุฎถอยไปได้แล้วเราบอกให้ถอยไปไง
เสด็จพี่ เร็วๆไปค่ะเสด็จพี่เสด็จพี่อย่านะพี่คะเสด็จพี่
ล้อมไว้ทุกคน
เสด็จพี่ปล่อยหม่อมฉันเสด็จพี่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 
นี่
ล้อมไว้
เสด็จพี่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 
ดาด
กาไว้
ล้อมตัวจับไว้
นี่คือนี่เฮ้ยเธอกอลไอ้
มึงเสร็จกูแน่วันนี้
ไอ้จำมันเฮ้ย
มึงเสร็จกูแน่
มือกตรง
เสด็จพี่
ตรัส
มึงสิไปใส่ลอด
เอาของดีที่อาจารย์ให้เรามาตอนนั้นจำได้ไหม
ไว้บังคมพระองค์
เสด็จพี่ช่วยหม่อมด้วย
จัดการมันเลย
โอ๊ย
นี่
เสด็จพี่พี่
ไอ้มือมุเวียนใจมั้ย
นี่แกไกลใจตระบด
อะไร ชับจะแกนกน้องกรังล่ะ
ทมบทมบทมบ
เสด็จพี่ช่วยหม่อมด้วย
น้อยชิม
ไป
เอ๊ะ
แล่ละแล่
ไปกู
ปล่อยอะไร
ไอ้เธอตึงมนต์ฉันมั้ย
ไปกูเดี๋ยวนี้
สาธุสาธุ
สาธุประดิษฐ์
เฮ้ยดับมวยดับจัดดับกระดากระลัดมาเพโปงกระดาหุลาหุลาสวาหายะ
มึงจับกูทำไมเนี่ย
นะจับจิตโมจับใจพุทธะลงไหลเอ๊ะมามา เอ๊ะ
เอ๊ะแม่เวียนู้
ไอ้ปราสเนอร์ สับเคยมุมมุมเตอมึงกาสับเคยตราตราเวยตราไตรสับเคยยัยยัยเวยกินโอยบะ
បលៃអុយមកពីណាជើងអេលែ
ก็บะมันจะเอ็นของจ่าวิเจนเนี่ย ทำมบเวครับบ้างจริงเอ๊ะเดี๋ยวคลาย
រ៉ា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 
อันน้องเธอโอ้ยขโมยมึงจะทำอะไรผี
ធ្មប់ ធ្មប់ អានេះណា
ឮ តែជួយខ្ញុំផងចុះខ្ញុំផងអញ
ยู
ឃើញអុយក៏មិនបានណូឃើញតែ គេនឹងបើលឿនក៏នឹងចូលភ្លោ
ไป
នេះ
ណូ
ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ไป
ตอนนี้
មក
มันเริ่มหมดแรงแล้ว
เรื่องโยរបស់វិសេសដែលអាចារ្យអោយមក
มึงเอาเย่ไปเลย
នេះយេไปเลย
យេអុយណា
เอาแทงไป
เสด็จพี่
นี่ ពីដើមមិញគេកើតខេបណែអំពើខីកស្ងៃលឿនខាន់ហើយភូវ៉ាខីក
เสด็จพี่ช่วยน้องด้ว
สรไอ้นตประหลาดเนา
ย
ไอ้น้องจะมือทบนี่นะ
เนี่ยน้องเธอ
จะเลย
เนี่ยเธออย่างนานี่บันหัวมือ
จะเสียงสัตว์เนอะ
ให้เอาเย่ไม่ได้ให้เสียง
เสด็จพี่
อยู่จรำเวียนะ
เสด็จพี่
ไอ้จรำไม่มืดเวียนะ
อาจจะบัญญัติมุเรามีอารมณ์ខ្លួនเอง
โอ้
โอ้ย
ไอ้เอ็งอยู่สะได้จะแม่นมาแสลกคลังแล้ว
กับเคยทบสงำเด้
ไอ้จะจับมาน้องมั้งมือตัวเวียมันสนมดิ
น่าได้ก็เสริม
มึงทำไม่ค่อยคือไหน
กระบาลนี่เคยแต่ขโมยเอ้ยก็มันซ่อนแล้วไอ้เนาะ
เขาให้แทงมาจากตรงนี้
รอ
โอ้ย
อย่าเองแต่น้องขังกร้อยเจ้าเองเนาะ
นี่ชอบดอกทมบนี่
ของมันเริ่มจืดแล้ว
ช่วยด้วย
ระบ้าไปเริ่มสาบเฮ้ย ไอ้สมทบเต้าสิเนี่ย
ไอ้เธอโมอ่ะระเบียนเนี่ยขโมยอย่าเมียนกดซ้อนโมนะ
ช่วยด้วย
ស្រែស្រែ
វាមិនសត្វអាចារ្យขโมยវាសត្វអាពងដើភើដើអុយណា
យីបាចេឡំធ្វើអេកទៅ
ក៏អញមិនដេញ
រត់ច្រំជើងអញ
เอาลื่น
លឿនขโมยគៀងកហើយ
บ้านอันนี้ดะนองกาเวเลยเวนองบ้านซาเวนองบ้านเงือบเอาใส่กับคอมันเลยมันจะได้ตาย
ปังจังนกนกจะไป
นี่ไปเลยเอ๊ะเละ
เบิกไอ้หนังจ้า
ว่าชีวิตไฮโล
จับจับ
จับ
โอ้กี่เงือบเฮ้ย อันนี้หนูดามาแล้วมันตายแล้วตอนนี้
ทหาร
ติดยศ
เอาดาบมาเดี๋ยวนี้
จับแมว
ช่วยด้วย
กาไว เลือดเนื้อกระดูกนี่ไม่ใช่ของเจ้าเราขอกำจัดวิญญาณชั่วร้ายเอาโหสิกรรมให้เราด้วย
เทงแม่งเลย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089-200-9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่